สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โค้ชดาจะมาจับไพ่นะคะ จริงๆก็จับไพ่ทุกวัน เพราะว่าการจับไพ่เนี่ย มันจะเป็นการฝึกออกเสียงตัวเอง ในอนาคตอาจจะทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้ดีมากๆ จากการฝึกอ่านไพ่นะคะ มันเป็นเวลาที่โค้ชดาต้องฝึกอ่านไพ่ แล้วพวกเราก็สามารถหาอะไรบางอย่างที่พวกเราต้องฝึก แล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นได้ ฝึกไปด้วย ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย ช่วยเหลือตัวเองได้ด้วยนะคะ For the highest good of all หากิจกรรมนั้นที่ทำแล้วช่วยทุกคนได้ รวมถึงตัวเองด้วย ในอนาคตอาจจะไปทำอะไรที่ยิ่งใหญ่สุดๆก็ได้ อาจจะเจอคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรามากที่สุดก็ได้ โอเค วันนี้โค้ชดาจะทำสมาธินะคะ หยิบไพ่ แล้วก็มาอ่านไพ่ให้พวกเราฟังว่าเราฝึกอะไรต่อไปนะคะ จิตใต้สำนึกของพวกเรา Higher Self ครูบาอาจารย์จักรวาล อยากจะมาบอกอะไรพวกเรา ให้ฝึกอะไรต่อไปนะคะ ไพ่ฝึกจิตนะคะ โอเค ดังนั้นไปดูกันค่ะ โค้ชดาเลือกไพ่มาแล้วนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็จะหยิบมา3ใบนะคะ จะเลือกมา3ใบนะ ว่ามีคำไหนที่เด่นที่สุดนะคะ อยากจะบอก มีคำไหนที่เด่นที่สุดมาบอกให้พวกเรายกระดับจิตอย่างไร หรือว่าช่วยเหลือพวกเราอย่างไรนะคะ โค้ชดาใส่คำว่าพวกเรา เพราะว่าวิดีโอที่ทำเนี่ย ขอดีสำหรับทุกคนที่สุดนะคะ มาดูใบแรกกัน Ask for help ใบแรก Ask for help ให้ขอความช่วยเหลือจากครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็นนะคะ ครูบาอาจารย์ที่คอยปกปักดูแลรักษาพวกเราทุกคนนะคะ ลองหลับตานะคะ อธิษฐาน ขอให้ช่วยเหลือด้านใดนะคะ อธิษฐานขอความช่วยเหลือนะคะ เดี๋ยวดูใบต่อไปนะคะ ว่าข้อความที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้คืออะไรนะคะ ใบแรกจะเป็น ask for help ask for help เรามาดูว่าใบต่อไปอะไรนะคะ ครูเราจะหลับตาแล้วก็หยิบมานะคะ 1ใบค่ะ Mother Earth Mother Earth นะคะ ใบต่อไป Forge a new alliance with nature ให้พวกเราใช้วิธีการเดินเท้าเปล่า หรือว่าเดินไปจับต้นไม้นะคะ แล้วก็แลกเปลี่ยนพลังงานกับ Mother Earth นะคะ จริงๆมันจะมีบริเวณที่ Mother Earth ต้องการเปลี่ยนแปลงพลังงานนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบริเวณที่มีคนตายเยอะๆ ด้วยอุบัติเหตุอย่างเงี้ยก็จะมีพลังงานของการกลัวตาย โดยไม่ทันรู้ตัวอะไรเงี้ยนะคะ อยู่บริเวณนั้น เราในฐานะผู้ฝึกจิตนะคะ ก็สามารถที่จะแบบไปบริเวณต่างๆ ใช่ไหม หากเราเดินทางผ่าน เราก็ไปแผ่เมตตาให้ที่นั่น แล้วก็ส่งพลังงานใหม่ไปบอกโลกว่าบริเวณนี้ปลอดภัยแล้วนะ ทำแค่ครั้งเดียวก็ได้เลยนะคะ หรือว่าไปหลายๆครั้งหลายสถานที่ ถ้าเราเกิดได้ไปหลับตานั่งสมาธิบริเวณไหนของโลกนะคะ แล้วเจอว่าพลังงานบริเวณนั้นเนี่ยเป็นพลังงานของการมีความเชื่อลบอะไรบางอย่างนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงพลังงานเหล่านั้นเป็นพลังงานใหม่นะคะ อย่างโค้ชดาเคยกลับไปลำทับ อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่นะคะ แล้วทำสมาธิที่บ้านครั้งหนึ่ง เจอว่าบริเวณเหล่านั้นเนี่ยโดนอาถรรพ์ใส่ไว้ว่าบริเวณนี้ถูกสาปแช่งนะคะ เจอคำว่าสาปแช่งนะคะ ไม่รู้ทั้งอำเภอไหม หรือว่าที่บ้านอย่างเดียว หรือว่าที่ไหนไม่รู้ล่ะ แต่ที่บริเวณนั้นสาปแช่งก็ถูกแทนที่ด้วยเชื่อมต่อจักรวาลนะคะ จินตนาการเห็นจักรวาล เชื่อมต่อพลังความรักอย่างไร้จุดสิ้นสุด ลงมายังตัว เชื่อมต่อไปยังพระแม่ธรณี ลงไปยังบริเวณที่นั่งสมาธิอยู่ แล้วก็เชื่อมต่อลงไป เป็นความรักของจักรวาลบริเวณนั้นนะคะ นี่เป็นตัวอย่างของการเชื่อมต่อพลังงานกับพระแม่ธรณีนะคะ ดึงพลังงานใหม่ๆลงไปยังบริเวณที่มีพลังงานเก่าๆนะคะ ยกตัวอย่างนะ ถ้าใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิในที่ต่างๆของทั่วทุกมุมโลกนะคะ สามารถเปลี่ยนพลังงานกับพระแม่ธรณีอย่างนี้ได้นะคะ แล้วถ้าหากเรากลัว หรือว่าเราอยากจะดึงพลังงานของพระแม่ธรณีมาบ้าง เราก็ดึงพลังงานความรักอย่างไร้จุดสิ้นสุดของพระแม่ธรณีนะคะ ผ่านเท้าเราขึ้นมา ผ่านขาเข่าขึ้นมานะคะ ยังจักรที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ขึ้นไปยังจักรวาล อย่างนี้นะคะ ทำทั้งสองด้านก็จะเป็นผลดีกับทุกคนเลยนะคะ ทั้งจักรวาล ทั้งโลกเอง พระแม่ธรณี และบริเวณที่มีพลังงานตกค้างอยู่ ยังบริเวณต่างๆนะคะ ยิ่งทำเยอะก็จะดีกับทุกๆคนนะคะ จริงๆเราดีกับทุกๆคนจริงๆนะคะ รวมถึงตัวเราเองด้วยนะคะ เย้ ใบที่ดีที่สุดขึ้นมาแล้วนะคะ 2 ใบแล้วนะคะ Ask for help and Mother Earth นะคะ เชื่อมความสัมพันธ์ใหม่ๆกับโลกนะคะ ถ้าหากเราได้ไปบริเวณที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ จริงๆคนที่มาเห็นกองนี้เป็นคนที่ฝึกจิตนะคะ นั่งสมาธิอยู่แล้วนะ แล้วก็เชื่อมต่ออยู่แล้วนะคะ ขอความช่วยเหลือ โคราจะสับมันน้อยนะคะ จับมาจากไพ่ทั้ง 8 สำรับนะคะ แล้วก็เลือกอีกทีหนึ่งข้อความที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะ ใบที่ขึ้นมาก็คือ justice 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 โอเค <laughs> Your career brings fairness and protection to others who need your help. ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไรอยู่นะคะ อาชีพนั้นเนี่ยจะนำมาซึ่งความยุติธรรมนะคะ และช่วยปกป้องคนอื่นๆ คือคนที่ต้องการความช่วยเหลือจากคุณ จะได้รับความยุติธรรมและการปกป้องจากคุณนะคะ จากบริษัทของคุณ จากอาชีพของคุณนะคะ 3 ใบนะคะ ที่ดีที่สุด เป็นข้อความที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนวันนี้นะคะ ใบแรก ให้ขอความช่วยเหลือ หลับตาอธิษฐานขอความช่วยเหลือถึงทางออก หรือว่าอะไรบางอย่างนะคะ ลองหลับตาขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ใบที่2ก็คือให้เชื่อมต่อกับพระแม่ธรณีนะคะ ดึงพลังงาน นั่งสมาธิทำสมาธิ ดึงพลังงานความรักจากจักรวาล เชื่อมต่อลงมายังพระแม่ธรณีนะคะ เปลี่ยนแปลงความเชื่อบริเวณที่เราไปเหล่านั้นนะคะ รวมถึงดึงความรักอันศักดิ์สิทธิ์จากพระแม่ธรณีขึ้นไปผ่านจักระต่างๆ เชื่อมต่อไปยังจักรวาลนะคะ ทุกที่ที่เราไปขอให้เป็นอย่างนี้นะคะ เชื่อมต่อเปลี่ยนแปลง ยกระดับจิต ในบริเวณต่างๆของโลกนะคะ แล้วก็อาชีพที่เราทำจะนำมาซึ่งความยุติธรรม รวมถึงความเราปกป้องผู้อื่นนะคะ บุคคลมนุษย์ ผู้ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ไพ่สำหรับวันนี้ หากทุกคนชอบนะคะ ฝากกดไลค์ หรือไม่ก็ฝากคอมเมนต์บอกโค้ชดานะคะว่าจริงๆแล้วตัวเราเองเนี่ยชอบทำสมาธิจริงๆด้วย แล้วก็ทุกที่ที่ไปอาจจะแชร์ประสบการณ์นะคะว่าเคยไปทำอย่างนี้ที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็อาชีพที่เราทำมันยอดเยี่ยมมาก มันนำมาซึ่งความยุติธรรม แล้วก็คุ้มครองปกป้องผู้อื่น ขอบคุณทุกคนค่ะ บ๊ายบาย แล้วเราค่อยเจอกัน in the next clip นะคะ